วงดนตรีทั้งหมดที่เราใช้ในงาน ไม่กะโหลกกะลานะคะ เราใช้ วงอะไรนะ ซึ่งนะวันนี้สายตานั้นมันคือสายตาที่แบบ เต้นรำกับเรา มองเรา เฮ้ยร้องไห้เลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Saimai and Everything Jinglebell นะคะ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะมา wrap up เกี่ยวกับเรื่องของ wedding นะคะ แต่ part นี้จะเป็น part ที่ สอง แล้วนะคะ ใน part สองนี้นะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของงานกลางคืนเน่งานกลางคืนก็จะเป็นงานที่จัดที่โรงแรม Siam Kempinski นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบงาน ballroom งานใหญ่มาก ซึ่งก็จะเป็นแบบคนละ mood คนละโทน คนละ feel เลยนะคะ กับงานกลางวันที่จัดที่ปาร์คไนเลิศนะคะอ่ะสำหรับโทนสีและต่างๆ เดี๋ยวใหม่เอาให้ดูกันเลยจะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมีความแบบว่ามืดขึ้นโทนสีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบแนวใบไม้เองก็จะเป็นใบไม้ที่แบบมีโทนสีที่แบบเข้มขึ้น แล้วก็สำหรับธีมของดอกไม้กลางคืนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบ wild flower นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นดอกไม้แบบดอกไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ใช่ดอกไม้ที่แบบชนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบรวมๆกันไปหมดนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นใน reference ว่าไหมส่งไปให้เขาก็จะเป็นแนวแบบ glass house โรงปลูกดอกไม้อะไรอย่างนี้อ่ะซึ่งทางพากาก็คือทำได้ดีเลิศอีกแล้วนะคะ ก็คือทำโครงสร้างขึ้นมาจากที่เห็นนะคะ ทางเข้าก็จะเป็นเหมือนแบบว่า คล้ายๆ glass house นะคะขึงด้วยผ้าที่มีความแบบโปร่งแสง แล้วก็เป็นแบบดอกไม้ใบไม้เลยๆๆๆๆก็คือตรงตาม reference ทุกอย่างเป๊ะมากเลยนะคะ อย่างตรงเอ่อตรง backdrop นะคะ ที่ทุกคนจะเห็นมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็นแบบบันไดวนขึ้นไปนะคะ ในแบบความรู้สึกแบบ glass house แบบเป็นเหล็กๆนิดนึงโอ้ซึ่งก็แบบชอบมากสวยมากอีกแล้วพากาแบบ the best นะคะ แล้วก็มาพูดกันถึงเรื่องโลโก้อะโลโก้จริงๆแล้วก็คือให้พากาทำทุกอย่างนะคะ รวมถึงออกแบบโลโก้ด้วยนะคะ โลโก้ก็คือออกแบบด้วยปอปอนะคะ การออกแบบของปอปอคือเป็นอะไรที่แบบเข้ากับ character ของใหม่มาก แล้วใหม่ก็เชื่อว่าปอปอจะออกแบบโลโก้ให้ทุกๆคนได้เข้ากับ character แล้วก็เข้ากับแบบธีมงานของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะนั่นก็คือจะเป็นการประมวลรูปต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของช่างภาพนั่นเอง ช่างภาพที่ใช้ในงานนะคะ แน่นอนเป็นช่างภาพที่ทุกงานแต่งงานล้วนอยากได้นะคะ ก็คือ Sixtysix นั่นเองพี่โพสถ่ายรูปสวยมากจริงก็จะเป็นทีมพี่โพสเป็นทีมหลักนะคะ ซึ่งงานใหม่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน ทีมพี่โพสน่าจะมีประมาณ หก เจ็ด หก เจ็ด แปด คนเนี่ยแหละประมาณไม่แน่ใจนะคะ ก็เป็นทีมใหญ่มาเลยนะคะ ส่วน candid ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้พี่นำโชคเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมี after party อันนี้นะคะ ก็คือที่คลิป Drama King พูดถึงช่างภาพแล้ว คราวนี้เรามาลง detail ต่างๆนิดนึงนะคะเอามาพูดกันถึงเรื่องของการแต่งงานดีกว่า การแต่งงานนะคะของ Saimai ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีออกเขียวๆเทาๆแบบนี้นะคะ ซึ่งข้างหน้าก็คือจะเป็น calligraphy ที่เขียนเป็นชื่อของ guest ในงานนะคะ ค่อนข้าง simple มากๆนะคะ การแต่งงานของใหม่แบบไม่ได้มีอะไรแบบหรูหราวิบวับข้างหลังก็คือพิมพ์ปั๊มทองนะคะ Saimai and หยางหยางนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักดี โอเค เรามาพูดกันถึงข้างในแน่นอนว่างานเจ้าแม่ detail อย่างใหม่ก็คือพลาดไม่ได้นะคะ กับเรื่องของ customize ต่างๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าหาทำมาก เพราะว่าไอ้ด้ายแต่ละอันที่พันทุกอันนะคะ ก็คือทำเองก็คือใช้เวลา ค่อนข้างมาก <laughs> นี่นะคะก็คือจะเป็นเหมือนกับกระดาษไขนะคะพัน ตัวการ์ดต่างๆนะคะ ที่อยู่ข้างในแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นรูปดอกไฮเดรนเยียนะคะ ซึ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยค่อนข้างมีเออไม่ใช่ค่อนข้าง <laughs> คือมันมีความหมายสำหรับใหม่นะคะ จริงๆไม่ได้เป็นดอกไม้ที่ชอบที่สุดนะ แต่ว่าเป็นดอกที่อยู่ในช่อดอกไม้ช่อแรกที่พี่หยางให้นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เราไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบทุ่งดอกไฮเดรนเยีย เพราะฉะนั้นแบบก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นดอกไม้ที่เอามาเป็นสัญลักษณ์ในงานแต่งงานของเรา อันนี้จะเป็นเหมือนแบบอีกซองข้างในซองจดหมายอีกทีหนึ่งอ่ะ เราจะมาเปิดกันนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวการ์ดหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดหลัก Saimai อย่างอย่างนู่นนี่นี่นั่น เขียน detail เขียนใดๆเสร็จปุ๊บ อันนี้คือสำหรับใครที่ได้ไปงานเช้าด้วยก็คือจะได้เป็นสีนี้ไปด้วย สีออกครีมครีมนะคะ โอเค แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งอันนี้คิดว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เหมือนงานอื่น เพราะอันนี้คิดขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งก็คือการ์ดใบนี้ค่ะ การ์ดใบนี้คือการ์ดที่ให้แขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ได้รับการ์ดเชิญนะเขียนคำอวยพรมาเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากอ่านคำอวยพรของทุกๆคนแบบยาวๆ อ่านแบบจุใจ คนเขียนก็จะได้มีเวลาเขียนคนอ่านก็คือจะได้อ่านยาวๆด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้ไปแบบเซ็นแค่หน้างานอย่างเดียวในความรู้สึกของใหม่ก็คือทุกคนก็จะแบบ ไม่ได้แบบสะดวกในการที่จะแบบร่ายยาวอะไรมากมาย แต่คือการที่ส่งอันนี้ไปให้คือผลตอบรับดีมาก คือทุกคนแบบ เขียนมาส่วนใหญ่แล้วก็คือแบบเต็มหน้ากระดาษบางคนแบบข้ามไปข้างหลังด้วยบางคนแบบวาดรูปมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีที่จะแบบเก็บเอาไว้นะคะเนี่ยอย่างอันนี้ก็ก็จะเป็นเนี่ยเขียนว่าแบบ please leave us some sweet messages and kindly return this card นู่นนี่นั่นก็คือบอกว่าให้เขียนไปด้วยแล้วก็เอาไปคืนใหม่นะคะ ในงานวันแต่งงานด้วยนะคะ เอาไปหยอดใส่กล่องเอาไว้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ ไอเดียนี้ก็คือสามารถทำตามได้นะคะ work ดี แล้วก็จะเป็นแผนที่สุดท้ายนะคะจะเป็นแผนแผนที่ซึ่งของทางโรงแรม Kempinski นะคะใช้กระดาษไข ซึ่งมันก็บังเอิญแบบพอดีพอดีเข้ากับไอตัวซองข้างในของใหม่นะคะ ก็ ทำน่ารักดีก็เลยไม่ได้ต้องแบบมีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนเลยในส่วนของ แผนที่ที่ให้มาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ การงานแต่งงานของใหม่ค่ะ เสร็จปุ๊บ move มานะคะที่ part ของหน้า backdrop อันนี้ก็คือก็เตือนนี่เป็นคำเตือนละกัน <laughs> ว่าควรจะต้องใส่รองเท้าที่มีความสบายมากๆนะคะ เพราะว่าเรายืนหน้า backdrop นานมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกในงานที่เยอะอย่างเป็นพันกว่าคนเหมือนงานใหม่นะคะ ซึ่งก็คือยืนยาวนานมากๆสำหรับแบบบางคนนะคะที่อยากใส่รองเท้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือทาง organizer ก็คือจะถามว่าแบบเอาเป็นบล็อกไหมเป็นบล็อกเหมือนบล็อกไม้เล็กๆเอาไว้ยืนนะคะแล้วคือข้างในคือเราก็จะสามารถใส่รองเท้าอะไรก็ได้รองเท้าผ้าใบก็ได้รองเท้าแบบหุ้มส้นไม่มีส้นหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะแต่คือใหม่ก็ไม่ได้เลือกที่จะเอาเป็นบล็อกนะคะแต่ว่าเราก็มาเลือกรองเท้าให้มันสบายให้มันใส่ได้นานที่สุดนั่นก็คือรองเท้ายี่ห้อ Ceremony นะคะซึ่งยี่ห้อนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่เป็นพี่น้องกันนะคะกับภัทรศิรินะคะก็คือใครที่ไปภัทรศิริก็คือจะมีรองเท้า Ceremony อยู่ติดกันอยู่ข้างๆกันเลยแล้วก็มันก็คือเป็นอะไรที่ใส่สบายมากเหมือนยืนอยู่บนพื้นจริงๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างสูงสำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบรองเท้าทรงนี้ก็คือไม่เป็นไรเพราะว่ากระโปรงเรามันจะคุมไปอยู่แล้วนะคะขอแค่มันยืนได้นานก็พอเพราะถ้าเกิดเราแบบ จิกตลอดเวลาคือเวลาเราเดินเข้าไปในงานจริงๆก็คือแบบ โอ้โหไม่อยากจะคิดว่าคนเป็นตะคริวหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไปแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องรองเท้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนี่ก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะจะมาพูดกันถึงเรื่องของเค้กอันนี้ก็น่ารักเป็นอีกหนึ่ง detail ที่น่ารักเหมือนกันนะคะเค้กของใหม่นะคะทำโดยพี่อุ้มนะคะจาก Baking Season นั่นเองนะคะปกติก็จะเห็น Baking Season แบบขายเป็นพวกมาการองอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าพี่อุ้มก็คือออกแบบเค้กแล้วก็ทำเค้กนี้มาให้ด้วยตัวเองเลยคือก็จะเป็นแบบอย่างที่เห็นนะคะเป็นห้าชั้นใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นแบบดอกไม้ที่เป็นโทนสีขาวแล้วก็เกสรก็จะแบบมีความเป็นสีแบบ copper เป็นสีแบบออกแบบสีอิฐๆนิดนึงซึ่งก็คืออีกครั้งหนึ่งที่ก็คือจะคุมโทนนะคะเข้ากับธีมงานของใหม่อ่ะวางอยู่นะคะบนอาแท่นก็คือจะเป็นดอกไม้สวยงามมากแล้วก็จะเป็นฐานนะคะซึ่งก็จะมีโลโก้เขียนว่า Saimai ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นปากกาออกแบบอีกเหมือนกันสำหรับตัวเค้กนะคะทานไม่ได้นะคะ <laughs> กินไม่ได้นะคะจะกินได้เฉพาะแบบเอ๊ะจำไม่ได้กินได้ชั้นไหนอะ ชั้นบนหรือชั้นล่างนะเออไม่ค่อยมั่นใจเอาเป็นว่า <laughs> มันมีแค่ชั้นเดียวที่กินได้เลยประมาณนั้นอาจเป็นอีกหนึ่งทิปนะคะที่อยากจะมาแนะนำกันก็คือเค้กที่ตักไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะใหม่ไม่ได้เอาเค้กที่แบบวางไว้บนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าการที่แบบเค้กมันใหญ่ขนาดนั้นอะมันทำให้แบบอร่อยยากเพราะฉะนั้นใหม่ก็จะเตรียมเค้ก อีกก้อนหนึ่งเอาไว้ให้ตอนประเพณีพ่อคุณแม่ของเรานะคะอากงอาม่าของเรา ซึ่งตรงเนี้ยคือตอนแรกใหม่ก็สงสัยว่าแบบเออทำไมต้องให้เค้กกันด้วยไม่เข้าใจเลยนะคะ แต่ว่า wedding planner บอกว่ามันก็คือเหมือนแบบเป็น symbolic อย่างหนึ่งว่าเออเราเอาเค้กไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่อยากจะให้ชีวิตคู่ของเรานะคะ มีความหอมหวานเหมือนกับเค้กอ่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนสายมูเตลูอย่างดิฉันนะคะ ก็เลยต้องตัดทำเค้กที่มีความหอมหวานและสวยงามมากเพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเค้กก็ทำโดย BakerxFlorist นั่นเองนะคะ แล้วก็ออกแบบต่างๆนะคะ โดยก็เป็นนิวชาบาแล้วก็แนนเอ่อ BakerxFlorist เอกกันนะคะ ก็คือออกมาเป็นเค้กที่น่ารักมาก เป็นเค้กที่แบบสองชั้น คือมันก็จะเหมือนเป็นแบบฉบับย่อจากแบบเค้กห้าชั้นใหญ่จะเหลือสองชั้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบตกแต่งดอกไม้ เป็นงานแบบ detail มาก เป็นงานแบบน่ารักมากอย่างที่บอกนะคะ เจ้าแม่ detail อย่างใหม่ก็คือเก็บทุกเม็ดจ้า เสร็จแล้วก็มาถึง part ที่ใหม่ชอบมากที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดในงานนะคะ ก็คือ first dance นั่นเองค่ะ สำหรับ first dance ตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้พูดถึงแล้วก็ขนลุกนะ แบบมันอบอุ่น มันน่ารักจริงๆ มันเป็นก็เห็นมาจากหนังฝรั่งอะไรเงี้ยเนอะที่แบบลูกสาวเขาก็จะแบบเต้นรำกับคุณพ่ออะไรเงี้ย เออจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบในฝันของใหม่เลยว่าถ้าใหม่มีงานแต่งงานอะสิ่งเนี้ยจะต้องอยู่ในงานแต่งงานของใหม่เพราะว่าใหม่ กับป๊าป๊าคือสนิทกันมากๆ แล้วใหม่ก็คือเป็นลูกแบบลูกคนเล็กของป๊าป๊าเป็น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 ลูกแง่เหรอ <laughs> เรียกว่าอย่างนั้นได้ไหม คือก็จะแบบมีความแบบ emotional กับป๊าป๊ามากๆอะไรเงี้ยนะคะ กับมาม่าก็รักกับมาม่าก็รักมาก แต่ด้วยความที่เป็นแบบคุณพ่อกับลูกสาวคนเล็กอะไรเงี้ยนะมันก็จะแบบมีความแบบอยากให้มี moment ตรงนี้นิดนึง ซึ่งตอนแรกพี่หยางก็แบบบอกว่าแบบไม่อยากเต้นรำอะไรเงี้ยใหม่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขอร้องคือใหม่แบบก็ไม่ได้อยากจะแบบขัดใจพี่หยางนะ แต่คือแบบใหม่ต้องการที่จะเต้นกับพ่อใหม่จริงๆขอร้องเหอะแบบให้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันคือแบบเป็น moment ที่น่ารักแบบที่ประทับใจหนึ่งในชีวิตเลยอะมันคือความรู้สึกของแบบโอ๊ยพูดพูดแล้วแบบโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวร้องไห้และขี้แงอยู่ด้วยเนี่ย เอ้าบิวตัวเองเฉยก็อยู่คนเดียวไม่ได้มีใครช่วยบิวเลย คือการที่ได้เต้นรำกับพ่อการที่แบบเขามองเราในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบเต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความแบบปลาบปลื้มยินดี มันคือแบบว่า เวลาเรามองเข้าไปในสายตาพ่อเนอะมันคือสายตาเดิมกับที่แบบไปส่งใหม่ไปโรงเรียนทุกเช้าทุกวันรอจนใหม่แบบเดินจนแบบรับสายตาไปแล้วหันกลับมามองอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นสายตาเขาแบบคอยมองเราอยู่เสมออะไรเงี้ยซึ่งณวันเนี้ยสายตานั้นมันคือสายตาที่แบบเต้นรำกับเรามองเราเฮ้ยร้องไห้เฉยนั่นแหละ <laughs> เอาขำปะล่ะร้องไห้เฉยเลยครับผมนะวันนี้ลูกสาวคนนั้นที่เขาแบบคอยมองคอยเลี้ยงดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็คือวันที่เราจะแต่งงานและเราจะแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่แบบรักเราแล้วก็ จะดูแลเราต่อจากเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือไม่ใช่สิ่งที่ป๊าป๊าพูดนะนี่คือสิ่งที่ตัวเองคิดเองทั้งนั้น <laughs> โอเคเช็ดน้ำตาเสร็จเรียบร้อย no more drama จ้ะ no more จบแล้ว โอเค วงดนตรีทั้งหมดที่เราใช้ในงานกลางคืนนะคะ ไม่กะโหลกกะลานะคะ เราใช้ วงอะไรนะ เราใช้ Soul After Six เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องดีเจตีเป่าของ Soul After Six ก็คือแบบอลังการ แล้วก็แบบต้องใช้ศัพท์วัยรุ่นที่เขาเรียกว่าตาชมากเลยนะคะ เออ ก็คือแบบดีมากๆสำหรับ Soul After Six ก็เป็นวงที่ใหม่กับพี่หยางชอบมากที่สุด แล้วก็ลงความเห็นว่าคู่ควรกับการที่จะอยู่ในงานแต่งงานเรามากที่สุด อ่ะโอเค อ่ะไปพูดกันถึงเรื่องของ after party ต่อ after party ดี เจ นะคะ ก็คือจะใช้พี่เบิร์ดนั่นเองนะคะ แล้วแน่นอนว่าคอนเซปต์นะคะ ไม่ใช่เพลงฝรั่ง ไม่ใช่เพลงอะไรแน่นอน ต้องเป็นเพลงยุค เก้าสิบ เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าใครรู้จักใหม่อาจจะรู้เลยว่าใหม่ไม่ได้ค่อยฟังเพลงฝรั่งนะคะ เพราะว่าร้องตามไม่ทัน หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าชอบเพลงไทยชอบเพลงยุค เก้าสิบ นะคะ แล้วก็แขกเราทั้งหมดที่อยู่ใน after party นั้นมันก็คือเป็นยุค เก้าสิบ ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนแบบ มันคืองานของเพื่อนงานของการ reunion เพราะฉะนั้นเพลงยุค เก้าสิบ เท่านั้นที่อยู่ในงาน after party แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเจ้าสาวมากๆเลยนะคะ ที่ทำแบบเซอร์ไพรส์ทำโชว์ น่ารักมาก ตลกมาก คือเอาจริงๆว่าไม่ได้รู้มาก่อนว่าว่าโชว์มันจะออกมาเป็นอะไร แต่ว่าเราก็สามารถแบบ blend in ได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าคือเพื่อนเราเองรู้อยู่แล้วเราชอบอะไร เพราะฉะนั้นโดนใจแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นก็คือเล่าอะไรต่อไปได้แล้วนะคะ เพราะว่าภาพตัด <laughs> โอเค ก็จบไปนะคะ งานกลางคืนประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเยอะมากๆจะทำอีกหนึ่ง อี พี เพื่อตอบคำถามนะคะ แต่ว่าถ้าเออแบบนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็จะเอาไปตอบใน คิว แอนด์ เอ ใน Story Instagram ก็ได้เนอะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ recap weddings นะคะ ในงาน weddings ของใหม่นะคะ ซึ่ง detail ก็เยอะมากพอสมควรกินเวลามากพอสมควรนะคะ ใครที่กำลังจะจัดงานแต่งงานก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังจะแต่งงานหรือคนที่จะเตรียมแต่งงานแต่งงานให้เพื่อนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เนาะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่ใหม่กำลังจะมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ